ดีค่ะ รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้เรามาส่งงานกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะสระนี้จะอยู่ขนาดสองเมตรแปดสิบคูณเจ็ดเมตรนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวค่ะ ระบบน้ำล้นนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าน้ำล้นสวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะมีจากุชี่สี่หัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเครื่องว่ายทวนกระแสนะคะ แรงๆกันแบบนี้ไว้ออกกำลังกายไว้เล่นน้ำที่บ้านได้อย่างสบายมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกสามแพมีหัวสิงโตสวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวค่ะ ที่บ้านคุณบอสราชพฤกษ์ลูกค้าที่น่ารักของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากให้เรารับสร้างสระสามารถติดต่อกันสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ